สวัสดีค่ะ student วันนี้อยู่กับ teacher มุกริน ในรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในหัวข้อ topic การถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ และโซ่อาหารค่ะ เดี๋ยวเรามาศึกษาการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะคะ ซึ่งเป็น topic แรกเลยนะคะ การถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ คือ สิ่งที่มีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกันในระบบนิเวศ มีความสัมพันธ์กันหลายด้าน ด้านที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตนั่นก็คือ การเป็นอาหารซึ่งกันและกัน โดยเริ่มต้นจากแหล่งพลังงานที่สำคัญในโลกของสิ่งมีชีวิต นั่นก็คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์ที่ให้พลังงานแสง กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิต จะเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานเคมี และจะสะสมไว้ในโมเลกุลของสารอาหาร โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ teacher พูดถึงคืออะไรคะ student Very good เลยค่ะ คือพืชนั่นเองค่ะ มีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตก็คือพืชนะคะ student พืชเนี่ยสามารถสร้างอาหารเองได้ อาหารที่พืชสร้างได้ก็คือน้ำตาล โดยปัจจัยสำคัญคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศ และน้ำจากดิน และแสงจากดวงอาทิตย์ คลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสารสีเขียวในพืช เราเรียกการสร้างอาหารว่า การสังเคราะห์ด้วยแสง หรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ สำหรับการสังเคราะห์ด้วยแสงนั้นนะคะ ก็คือการเจริญเติบโตของพืช ต้องการปัจจัยหลายประการด้วยกันนะคะ เช่น น้ำ แสง ธาตุอาหาร พืชสามารถสร้างน้ำตาล ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นแป้งเพื่อสะสมไว้ในเซลล์ เราเรียกกระบวนการที่พืชสร้างน้ำตาลว่า กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ เมื่อสักครู่ teacher ได้พูดถึงกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงไปแล้ว คราวนี้ student มาดูกันว่าปัจจัยที่จำเป็นในการสังเคราะห์ด้วยแสงมีอะไรบ้าง student เห็นที่รูปภาพไหมคะ มีแสง มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มีคลอโรฟิลล์และน้ำใช่ไหมคะ แสงเมื่อความเข้มแสงสูงขึ้น พืชจะสังเคราะห์ด้วยแสงได้มากขึ้น แต่ถ้าแสงสว่างมากขึ้น หรือมีแสงสว่างมากจนเกินไป อาจทำอันตรายต่อเนื้อเยื่อได้ ทำให้พืชสังเคราะห์ด้วยแสงได้น้อยลงนั่นเองค่ะ คลอโรฟิลล์นะคะ คลอโรฟิลล์เป็นสารที่ช่วยดูดพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อนำไปใช้ในการเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำให้เป็นน้ำตาลและแก๊สออกซิเจนนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะ student หรือเราจะเขียนว่า CO และห้อยด้วยเลข 2 นะคะ เมื่อความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงขึ้น อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงจะเพิ่มขึ้น โดยทั่วไปปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แต่ละบริเวณ ไม่แตกต่างกันมากนักนะคะ ต่อไปนะคะ ปัจจัยที่ 4 ก็คือน้ำน้ำเรารู้อยู่แล้วว่าเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์คือ H2O ใช่ไหมคะ น้ำเมื่อพืชขาดน้ำปากใบจะปิด ทำให้อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงนั้นลดลง เนื่องจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไม่สามารถแพร่เข้าไปยังเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปเรามาดูการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ จากสมการว่าสมการการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั้นมีแบบใดบ้าง เนื่องจากว่าพืชมีสีเขียวใช่ไหมคะ เนื่องจากพืชสีเขียวเนี่ยได้รับน้ำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ จึงเกิดการเปลี่ยนรูปพลังงาน และการเปลี่ยนแปลงของผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นะคะ พลังงานแสงเนี่ยจะเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานเคมี สะสมอยู่ในผลิตภัณฑ์ก็คือน้ำตาลกลูโคส น้ำและแก๊สออกซิเจน ใช่ไหมคะ น้ำตาลกลูโคสจะถูกเปลี่ยนไปเป็นแป้งทันที และสะสมไว้ในเซลล์สีและแป้งก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นน้ำตาลกลูโคสอีกครั้ง เมื่อพืชต้องการสลายน้ำตาลกลูโคสเป็นพลังงานนะคะ พืชจะคายน้ำและแก๊สออกซิเจน จะถูกพืชคายออกมาทางปากใบและกลับคืนสู่สิ่งแวดล้อมเหมือนเดิมค่ะ จากสมการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง นะคะที่เราได้ศึกษามาแล้ว คราวนี้เรามาดูกันว่าน้ำตาลที่พืชสร้างจะถูกเปลี่ยนเป็นสารอาหารคาร์โบไฮเดรตพวกแป้งใช่ไหมคะ นอกจากนี้พืชก็ยังสามารถสร้างอาหารที่เป็นจำพวกไขมันและโปรตีนได้อีกนะคะ สารอาหารคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีน ล้วนมีสารคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ เมื่อสารเหล่านี้ถูกเผาผลาญในร่างกาย สิ่งมีชีวิตก็จะได้รับพลังงานจากสารอาหาร พลังงานที่ได้นี้สิ่งมีชีวิตจะนำมาใช้เพื่อเป็นการเจริญเติบโต รวมทั้งใช้ในกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ เช่นอะไรคะ student Very good เลยค่ะ เช่นการเดิน การวิ่ง การนั่ง และการทำงานของเราใช่ไหมคะ จาก topic แรกที่ teacher ได้อธิบายเกี่ยวกับ การแบ่งการจำแนกของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะจากอาหารเป็นเกณฑ์ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันอีกครั้งนะคะว่าถ้าเราใช้อาหารเป็นเกณฑ์เนี่ยเราสามารถจำแนกสัตว์ได้เป็นกี่ student ยังจำได้อยู่ไหมคะ เราสามารถจำแนกสัตว์ออกได้เป็น3กลุ่มด้วยกันหากเราใช้ การกินอาหารมาเป็นเกณฑ์ใช่ไหมคะโดยแบ่งได้3กลุ่มดังนี้คือกลุ่มที่1สัตว์กินพืชอย่างเดียว กลุ่มที่2คือสัตว์กินสัตว์อย่างเดียวเลยนะคะและกลุ่มที่3ก็คือสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์นั่นเองเราเรียกสัตว์ที่กินสัตว์อื่นว่าผู้ล่า และเรียกสัตว์ที่ถูกกินว่าเหยื่อใช่ไหมคะสัตว์บางชนิดเนี่ยเป็นทั้งผู้ล่าและบางครั้งก็เป็นเหยื่อของสัตว์อื่นด้วยเช่นกัน จึงมีความสัมพันธ์มาถึงการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ student สงสัยไหมคะว่าความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตรูปแบบใด ที่ทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศบ้างนะคะ แต่ว่าพืชเนี่ยพืชเป็นผู้ที่ผลิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสง โดยเปลี่ยนพลังงานแสงเนี่ยให้เป็นพลังงานเคมีใช่ไหมคะ และความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตรูปแบบใดล่ะที่ทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานนะคะก็เมื่อสัตว์กินพืชและสัตว์กินสัตว์ต่อไปอีกทอดหนึ่งถูกไหมพลังงานจากผู้ผลิตเนี่ยก็จะถ่ายทอดไปยังผู้บริโภคผ่านการกินอาหารของสิ่งมีชีวิต เราเรียกความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ student เราเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่าโซ่อาหาร ธรรมชาติสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ได้กินสัตว์เพียงแค่ชนิดเดียวใช่ไหมคะแต่อาจกินมากกว่า1ชนิด จึงทำให้เกิดโซ่อาหารหลายโซ่ที่มีความซับซ้อนกันมากขึ้นเราจึงเรียกความสัมพันธ์นี้ว่าสายใยอาหารค่ะ เดี๋ยวเรามาดู topic เรื่องโซ่อาหาร ที่ชอบพูดบ่อยครั้งว่าโซ่อาหารและโซ่อาหารนั้นมันคืออะไรนะคะโซ่อาหารเราเรียกสัตว์ที่กินสัตว์อื่นว่าผู้ล่า และเรียกสัตว์ที่ถูกกินว่าเหยื่อใช่ไหมคะตามที่ teacher ได้อธิบายไปแต่สัตว์บางชนิดเนี่ยเป็นทั้งผู้ล่าและบางครั้งก็เป็นเหยื่อของสัตว์ชนิดอื่นด้วยนะคะแบบนี้เราเรียกว่าโซ่อาหารใช่ไหมคะดูในตัวอย่างดังภาพสัตว์ที่เป็นเหยื่อเป็นผู้ล่าและเป็นทั้งเหยื่อและผู้ล่าใช่ไหมนกเป็นเหยื่อเห็นไหมคะเห็นภาพไหมคะนกเป็นเหยื่อแต่นกเนี่ยโดนอะไรมากินคะโดนงูมากินใช่ไหมคะงูจึงเป็นผู้ล่าของ นกถูกไหมคะแต่งูนั้นเป็นเหยื่อของใครคะเป็นเหยื่อของเหยี่ยวเพราะเหยี่ยวเป็นผู้ล่านั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ หนอนกินพืชเป็นอาหาร นกกินหนอน งูกินนก และเหยี่ยวกินงู นักเรียนจะเห็นได้ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการกินเป็นทอดๆ ถ้านำการกินเป็นทอดๆเนี่ยไปเขียนเป็นแผนภาพ ตั้งแต่ใบไม้ใช่ไหมคะ ตั้งแต่พืช ก็คือพืชเนี่ยเป็นอาหารเริ่มต้นเลย เราจะเขียนลูกศรนะคะ เพื่อเป็นการเชื่อมนะ โดยเราใช้หัวลูกศรชี้ไปยังผู้กิน หรือผู้ล่าจนถึงเหยี่ยวนะคะ ก็จะได้ภาพดังนี้เลยเห็นไหมคะ หนอนกินใบไม้หรือกินพืชใช่ไหมคะ แต่หัวลูกศรนั้นไปอยู่ที่ไหนคะ หัวลูกศรนั้นไปอยู่ที่ผู้ล่าใช่ไหมคะถามว่ามีใครมาล่าหนอนต่อไหม มีนกไหมคะ นกกินหนอนเป็นอาหารใช่ไหมคะ นกจึงเป็นผู้ล่าของหนอนถูกไหมคะ ต่อไปถามว่านกนั้นมีผู้ล่าต่ออีกไหม มีค่ะ งูกินนกเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นหัวลูกศรจึงไปชี้ที่งู เพราะงูเป็นผู้ล่าของนก แต่เรายังมีเหยี่ยว เหยี่ยวที่กินงูเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นเหยี่ยวคือผู้ล่านะคะ ตรงนี้เป็นการกินเป็นทอดๆ เห็นไหมคะ student เป็นแผนภาพ เป็นการกินเป็นทอดๆนะคะ เดี๋ยว teacher จะสรุปคำว่าโซ่อาหารให้ฟังอีกครั้งนะคะ โซ่อาหารก็คือการกินเป็นทอดๆ หรือการถ่ายทอดพลังงาน โดยพืชเนี่ยจะใช้พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ สร้างอาหารเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ ดังนั้นเลยพืชก็คือผู้ผลิตนั่นเอง หนอนกินพืชเก็บสะสมพลังงาน พลังงานที่ถ่ายทอดจากพืชมายังหนอน หนอนก็คือผู้บริโภค นกกินหนอนเป็นอาหาร พลังงานมีการถ่ายทอดจากหนอนนั้นมายังนกใช่ไหมคะ งูกินนกเป็นอาหาร พลังงานก็ถ่ายทอดมาที่งูใช่ไหมคะ จึงมีการถ่ายทอดพลังงานจากนกมายังงู จากข้อมูลการกินกันเป็นทอดๆเนี่ย ก็สามารถเขียนสรุปแผนโซ่อาหารอย่างง่ายได้ดังนี้ค่ะ ก็จะเห็นการถ่ายทอดพลังงานในโซ่อาหารเป็นทอดๆที่ teacher ได้อธิบายไปใช่ไหมคะ ใบไม้เป็นผู้ผลิตใช่ไหมที่ teacher ได้พูดไปแล้วนะคะ ใบไม้เป็นผู้ผลิตเลย เสร็จแล้วหนอนมากินใบไม้ เพราะฉะนั้นหนอนเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 นกมากินหนอน เพราะฉะนั้นนกเป็นผู้บริโภคลำดับที่2 และเมื่องูมากินนก งูจึงเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ เรามาดู แบบห่วงโซ่อาหารที่เป็นพีระมิดโซ่อาหารบ้างนะคะ พีระมิดโซ่อาหารก็คือพลังงานในโมเลกุลของสารอาหาร ถ่ายทอดจากผู้ผลิตลำดับต่างๆ จนถึงผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร การถ่ายทอดนั้นเราพบว่าพลังงานเนี่ยมีค่าลดลงตามลำดับ เนื่องจากว่าพลังงานส่วนหนึ่งเนี่ยถูกใช้ไปในการผลิตพลังงานให้แก่ร่างกาย โดยกระบวนการหายใจนะคะ อีกส่วนหนึ่งสูญเสียไปในรูปของพลังงานความร้อน ดังนั้นแล้วลำดับการถ่ายทอดพลังงานในโซ่อาหารเนี่ยจึงมีความยาวจำกัด ซึ่งส่วนใหญ่จะสิ้นสุดที่ผู้บริโภคลำดับที่ 4 ถึง 5 เท่านั้นนะคะ หรืออาจจะพูดได้ว่าพีระมิดโซ่อาหารก็คือพีระมิดที่มีความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ในแง่การกินกันเป็นทอดๆ ในรูปของพีระมิดฐานกว้างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือพีระมิดโซ่อาหารใช่ไหมคะพีระมิดโซ่อาหารก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ในแง่การกินกันเป็นทอดๆนะคะ สามารถเขียนในรูปโซ่อาหารหรือนำมาเสนอในรูปของพีระมิด ก็จะได้พีระมิดที่มีขนาดฐานกว้างนะคะ ที่เราเรียกว่าพีระมิดจำนวนของสิ่งมีชีวิตนะคะ ดังแผนภาพที่ teacher ยกตัวอย่างมานะคะ ซึ่งพีระมิดจำนวนของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาได้แสดงถึงจำนวนสิ่งมีชีวิตเป็นหน่วย ตัวต่อพื้นที่ โดยทั่วไปพีระมิดจะมีฐานกว้างใช่ไหมคะ ซึ่งก็หมายถึงว่ามีจำนวนผู้ผลิตมากที่สุด และจำนวนผู้บริโภคลำดับต่างๆนั้นลดลงมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ ดังตัวอย่างที่ยกมา ผู้ผลิตในที่นี้ก็คือใบไม้ใช่ไหมคะ ใบไม้ก็จะมีจำนวนมากที่สุด รองลงมาก็เป็นหนอน รองลงมาก็เป็นนก และรองลงมาสุดท้ายก็คืองูนั่นเองค่ะ การศึกษาพีระมิดจำนวนซึ่งมีฐานกว้างนะคะ อาจมีความคลาดเคลื่อน ดังนั้นเนี่ยนักนิเวศวิทยาจึงเสนอในรูปของพีระมิดมวลของสิ่งมีชีวิต โดยใช้มวลทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตแต่ละลำดับแทนการนับจำนวน เพื่อให้ข้อมูลถูกต้องตามความเป็นจริงมากขึ้นนะคะ ดังแผนภาพเลย จะได้มาดูแผนภาพนะคะ แผนภาพที่ teacher นำมายกตัวอย่างนั่นคือแผนภาพพีระมิดมวลของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ ก็คือจะเริ่มจากผู้ผลิตผู้บริโภคลำดับที่1 ลำดับที่2 และลำดับที่3 ตามไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมวลนั้นก็จะลดตามไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ในการถ่ายทอดพลังงานในพีระมิดจำนวนของสิ่งมีชีวิต และพีระมิดของมวลของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะจำนวนหรือมวลของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ละช่วงเวลา และอัตราการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกัน พลังงานปริมาณมากก็จะสูญหายไปในสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะในรูปของความร้อนในขณะที่เรากำลังหายใจ และบางส่วนก็กินไม่ได้ กลายเป็นของเหลือของเสียหรือกากอาหาร สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถถ่ายทอดไปได้นะคะ จะถ่ายทอดไปได้ก็เฉพาะพลังงานเพียงบางส่วน จึงมีผู้เสนอข้อมูลขึ้นมาอีกหนึ่งข้อมูล นั่นก็คือข้อมูลที่เป็นพีระมิดพลังงานของสิ่งมีชีวิตนะคะ ดังแผนภาพเลยค่ะ จากแผนภาพนะคะ แผนภาพก็คือแผนภาพพีระมิดพลังงานของสิ่งมีชีวิตนะคะคำว่าพีระมิดพลังงานก็คือเราจะมาพูดถึงเรื่องของพลังงานใช่ไหมคะพีระมิดพลังงานของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเป็นพีระมิดที่แสดงถึงปริมาณพลังงานของแต่ละลำดับขั้นของการกินนะซึ่งจะมีค่าลดลงตามลำดับขั้นของการบริโภคไปเรื่อยๆ จากลำดับที่ 1 ไป 2 ไป 3 และไป 4 ดังแผนภาพที่ teacher ยกตัวอย่างมา ใบไม้เนี่ยมีพลังงานเท่าไหร่คะ 10,000 กิโลจูลเห็นไหมคะเป็นผู้ผลิตนะคะรองลงมาก็คือผู้บริโภคลำดับที่ 1 ก็คือหนอน หนอนเนี่ยมีพลังงานเหลือเท่าไหร่คะ 1,000 กิโลจูล เนื่องจากว่าพลังงานที่ได้มาจากใบไม้ก็คือได้สูญเสียไปในรูปของความร้อนในขณะที่หายใจ แล้วก็สูญเสียในรูปของของเหลือหรือกากอาหารนะคะ จึงเหลือเพียงแค่ 1,000 กิโลจูล นกเหลือ 100 กิโลจูล และงูเหลือ 10 กิโลจูล ใช่ไหมคะ ก็จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากภาพถ้า teacher ถาม student ว่า จากพีระมิดเนี่ยพลังงานของสิ่งมีชีวิต พลังงานที่ถ่ายทอดไปแต่ละลำดับชั้นเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะจาก 10,000 เหลือ 1,000 เหลือ 100 เหลือ 10 very good เลยค่ะ เหลือ 10%ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีผู้บริโภคลำดับที่1นั่นก็คือหนอนใช่ไหมถ้า teacher ให้ผู้บริโภคลำดับที่1เนี่ยจำนวน 400 กรัม จะถ่ายทอดไปและสะสมในรูปผู้บริโภคลำดับที่ 3 กี่กรัม จะถ่ายทอดไปเท่าไหร่คะกี่กิโลจูล Very good เลยค่ะ ก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 ก็จะเหลือ 400 ใช่ไหมคะ จากโจทย์ให้มา ถ้าเป็นลำดับที่ 2 ก็จะเหลือ 40 กรัมใช่ไหมคะ 40 แล้วก็จะไปที่ 4 นั่นเองใช่ไหมคะ ขณะที่เรามีการถ่ายทอดพลังงานเนี่ย มีพลังงานสูญหายไปทางใดบ้าง student สามารถตอบ teacher ได้ไหมจากแผนภาพที่ teacher ยกตัวอย่าง ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือสูญเสียในรูปของความร้อนในขณะที่เราหายใจใช่ไหมคะ แล้วก็สูญเสียในรูปของเหลือหรือกากอาหารใช่ไหม ขณะที่เรามีการถ่ายทอดพลังงานเนี่ยเราก็สูญเสียไปในด้านต่างๆนะคะ เปลี่ยนเป็นพลังงานที่ใช้ในการหายใจก็คือการ สูญเสียความร้อนนั่นเอง หรือเป็นส่วนที่รับประทานไม่ได้ เช่นขน กระดูกเปลือกอย่างเงี้ยรับประทานไม่ได้ ก็คือเป็นกากอาหารเป็นของเหลือใช่ไหมคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูการเขียนแผนภาพโซ่อาหารนะคะ เราสามารถเขียนเป็นแผนภาพโดยเริ่มจากผู้ผลิตอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ student จำไว้นะ ผู้ผลิตจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเสมอนะคะ และตามด้วยผู้บริโภคลำดับที่ 1 ผู้บริโภคลำดับที่ 2 ผู้บริโภคลำดับที่ 3 ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้าย และเขียนลูกศรแทนการถ่ายทอดพลังงาน โดยให้หัวลูกศรนั้นชี้ไปทางเหยื่อนะคะอย่างเช่นในภาพของ teacher นะคะ ต้นไม้ก็คือผู้ผลิตใช่ไหมคะ พืชคือผู้ผลิตนั่นเอง กวางนะคะมากินพืชใช่ไหมคะ ผู้บริโภคลำดับที่ 1 ก็คือผู้บริโภคพืชใช่ไหมคะ ต่อมา เสือมากินกวางนะคะ นั่นก็คือเสือเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 2 ก็คือผู้บริโภคสัตว์ใช่ไหมคะ และ 3 ผู้บริโภคลำดับที่ 3 ก็คือผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์นะคะ ตัวอย่างที่ teacher นำมายกตัวอย่างคือแร้งนะคะ แร้งมากินซากของเสือใช่ไหมคะ เอ๊ะ student สงสัยไหมคะว่าปริมาณพลังงานสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ teacher ได้อธิบายมาแล้วนะคะ Very good เลยค่ะ ปริมาณพลังงานนะคะ ก็จะเรียงลำดับจากมากไปน้อยตามลำดับนั่นเอง โดยผู้ผลิตนั้นจะมีปริมาณพลังงานมากใช่ไหมคะ ผู้บริโภคลำดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ปริมาณพลังงานก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่าอะไรคะ student Very good เลยค่ะ เนื่องจากว่ามันมีการถ่ายพลังงานความร้อนออกมาใช่ไหมคะ เช่นการหายใจของเราใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีบางส่วนที่มันเป็นของเหลือของเสียเป็นกากอาหารใช่ไหมคะ เช่นกระดูกเปลือกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ปริมาณพลังงานนั้นลดน้อยลงตามไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสายใยอาหาร สายใยอาหารในระบบนิเวศที่มีโซ่อาหารมากมายเลย สิ่งมีชีวิตที่เป็นส่วนหนึ่งของโซ่อาหารหนึ่งอาจเป็นส่วนของโซ่อาหารอีกหลาย ๆ โซ่อาหารนะคะ ซึ่งเราจะเรียกความสัมพันธ์ระหว่างโซ่อาหารหลาย ๆ โซ่อาหารนี้ว่าสายใยอาหารนั่นเองอ่ะอันดับแรกเรามาดูโซ่อาหารที่ 1 ก่อน นะคะ teacher ยกตัวอย่างโซ่อาหารที่ 1 ผู้ผลิตเลยนะคะ ก็คือหญ้าใช่ไหมคะหญ้าก็เป็นพืชใช่ไหมคะ ต่อมาก็คือกระต่าย กระต่ายเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 กระต่ายเนี่ยมาบริโภคหญ้าหรือมากินหญ้านั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปเหยี่ยวเห็นไหมคะ เหยี่ยวจะต้องมากินกระต่ายต่อ เพราะกระต่ายนั้นเป็นอาหารของเหยี่ยวใช่ไหมคะ student สังเกตหัวลูกศรของ teacher นะ ผู้ล่าจะอยู่ที่หัวลูกศรเสมอนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าโซ่อาหารหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าโซ่อาหาร เดี๋ยวเมื่อมีหลาย ๆ โซ่อาหารมารวมกัน เราจะเรียกว่าสายใยอาหารนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ teacher ได้ยกตัวอย่างโซ่อาหารที่2นะคะโซ่อาหารของที่2ของ teacher นั้นมีหญ้าเช่นเดียวกัน หญ้าเป็นผู้ผลิต ตามด้วยตั๊กแตนนะคะตั๊กแตนมากินหญ้าใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วยกบกบกินตั๊กแตนเป็นอาหารนะคะกบเป็นผู้ล่าตั๊กแตนเป็นเหยื่อใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นเหยี่ยวมากินกบอีกเห็นไหมคะโซ่อาหารที่2ของ teacher ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่ซ้ำกับโซ่อาหารที่1นั่นก็คือผู้ผลิตก็คือหญ้าใช่ไหมคะแล้วก็มีเหยี่ยวใช่ไหมที่ ซ้ำกันนะคะ ตอนนี้ teacher มีโซ่อาหารอยู่2โซ่อาหารด้วยกันนะคะ เมื่อ teacher นำโซ่อาหาร2โซ่อาหารที่ teacher ได้ยกตัวอย่างไปนั้นมารวมกัน จึงกลายเป็นสายใยอาหารขึ้นมาทันที student ดูแผนผังแผนภาพของ teacher นะคะอันดับที่1ใช่ไหมคะโซ่อาหารที่ teacher ยกตัวอย่าง student จำได้ไหมหญ้านะคะตั๊กแตนมากินหญ้ากบไปกินตั๊กแตนและไงต่อคะเหยี่ยวไปกินกบอีกเห็นไหมคะหัวลูกศร teacher ก็จะชี้ไปที่ไหนคะ หัวลูกศรจะชี้ไปที่ผู้ล่านะคะ แล้ว teacher บอกว่ากระต่าย student จำโซ่อาหารที่1ได้ไหมกระต่ายกินหญ้าเป็นอาหาร เสร็จแล้วอะไรมากินกระต่ายคะ student เหยี่ยวมากินกระต่ายอีกเห็นไหมคะแบบนี้เราเรียกว่าสายใยอาหารเพราะเกิดจากโซ่อาหาร2โซ่อาหารมารวมกันนะคะหรือโซ่อาหารหลายโซ่อาหารมารวมกันนั่นเองเราเรียกว่าสายใยอาหารค่ะ จากนี้นะคะผู้ผลิตและผู้บริโภคแล้วเนี่ยยังมีสิ่งมีชีวิตอีกพวกหนึ่งที่ทำหน้าที่ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วนะคะเช่นย่อยสลายสุนัขที่ตายแล้วจนเหลือแต่ซากกระดูกเลยย่อยสลายต้นไม้ที่ตายแล้วจนเหลือแต่ขอนไม้ผุนะคะเราเรียกสิ่งมีชีวิตพวกนี้ว่าผู้ย่อยสลายอินทรีย์ ผู้ย่อยสลายอินทรีย์นั้นสามารถพบในทุกแห่งเลยค่ะทั้งในอากาศในน้ำในดินในซากพืชซากสัตว์ใช่ไหมคะที่ถูกสลายเน่าเปื่อยพังจมอยู่ในดินบ้างจมอยู่ในน้ำบ้างนะคะแล้วก็ยังสลายให้สารที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของพืชซึ่งพืชเนี่ยจะนำไปใช้ต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดูแผนภาพผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์กันนะคะ teacher ยกตัวอย่างมา student เห็นไหมคะว่ามีหญ้า นั้นก็คือผู้ผลิตใช่ไหมเพราะเขาเป็นพืชนะคะลำดับที่1เลยผู้บริโภคลำดับที่1นั่นก็คือกระต่ายกระต่ายเนี่ยเป็นผู้บริโภคพืชใช่ไหมคะใครที่ก็ตามที่เป็นผู้บริโภคพืชจะเป็นลำดับที่1ใช่ไหมคะเมื่อกระต่ายเนี่ย เสียชีวิตหรือตายลงอะไรมาย่อยสลายคะจุลินทรีย์ใช่ไหมคะมาย่อยสลายสารอินทรีย์ถูกไหมเขาเป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์นะคะต่อไปเสือมาบริโภคกระต่ายอันนี้เป็นอีกหนึ่งโซ่อาหารใช่ไหมคะเมื่อกระต่ายกินหญ้าถูกไหมเสร็จแล้วเสือมากินกระต่ายนี่เป็นหนึ่งโซ่อาหารเช่นเดียวกันเมื่อเสือตายลงก็จะมีการย่อยสลายอินทรีย์เกิดขึ้นนั่นเองหรือแม้กระทั่งหญ้าหรือต้นไม้ผู้ผลิตที่ตายก็จะต้องมีการย่อยสลายสารอินทรีย์เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูการสะสมสารพิษในโซ่อาหารบ้างนะคะ สารพิษในโซ่อาหารเรามีการสะสมยังไงบ้างไปดูกันเลยนะคะ อย่างเช่นอยู่ในท้องทะเลนะคะอยู่ในใต้น้ำก็จะมีผู้ผลิต ผู้บริโภคลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 และลำดับที่ 4 โดยมันจะเรียงขึ้นมาตามลำดับใช่ไหมคะ สารเคมีก็เช่นเดียวกันค่ะ ปริมาณสารพิษถ้าอยู่ล่างสุดในใต้ท้องทะเลเนี่ย ปริมาณสารพิษก็จะน้อยนะคะ จนถึงขึ้นมาถึงผู้บริโภคลำดับที่ 4 สารพิษก็จะมากขึ้นนะคะ ปริมาณก็เช่นเดียวกันนะคะ ปริมาณก็คือปริมาณของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ ปริมาณที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ ก็จะมีปริมาณที่น้อย แต่ปริมาณที่อยู่ด้านล่างสุดหรือใต้น้ำสุดนั่นก็คือจะมีปริมาณที่มากนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันคล้ายๆกันกับพีระมิดนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกันค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปองค์ความรู้เรื่องสายใยอาหารกันนะคะ ซึ่งสายใยอาหารนั้นเกิดจากโซ่อาหารหลายๆโซ่อาหารมารวมกันนะคะ ซึ่งโซ่อาหารนั้นก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในบริเวณเดียวกัน ที่มีการถ่ายทอดพลังงานผ่านการกินต่อกันเป็นทอดๆนะคะ เช่นหญ้าเนี่ยเป็นพืชใช่ไหมคะ พืชก็คือผู้ผลิตนั่นเองนะคะ แล้วก็มีตั๊กแตนมากินหญ้า ตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 มีกบมากินตั๊กแตนใช่ไหมคะ กบจึงเป็นผู้บริโภคลำดับที่2 มีงูมากินกบนะคะ งูเป็นผู้บริโภคลำดับที่3 และมีเหยี่ยวมากินงู ซึ่งเหยี่ยวนั้นเป็นผู้บริโภคลำดับที่4นะคะ แบบนี้เรียกว่า1โซ่อาหาร โดยปริมาณพลังงานที่ถูกถ่ายทอดนะคะ ก็จะลดลงไปทีละขั้น ตามลำดับของผู้บริโภคที่สูงขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าพลังงานนั้นจะโดนถ่ายทอดออกไปในลักษณะของความร้อนที่มันเป็นการหายใจใช่ไหมคะ ที่มันจะต้องสูญเสียออกไป หรือแม้กระทั่งนะคะ การที่เหลือเป็นกากเป็นกระดูกนะคะ หรือเป็นส่วนเหลือส่วนเสียนะคะ ตรงนี้ก็จะสูญเสียไปด้วยนะคะ จึงทำให้ลำดับ ผู้บริโภคลำดับที่4 หรือลำดับสุดท้ายนั้นนะคะ จึงมีปริมาณพลังงานที่ลดน้อยลงนะคะ แต่ถ้ามีหลายๆโซ่อาหารมารวมกันนะ เราจะเรียกว่าสายใยอาหารใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสายใยอาหารจึงเป็นโซ่อาหารที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ student เข้าใจบ้างไหมคะ แต่ถ้าหาก student ติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ student สามารถย้อนกลับไปรับชมในสไลด์ที่ student มีความสงสัย แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน topic ถัดไปค่ะ